ผมมองว่ามันตอนนี้เราอยู่ครับ เราต้องรู้ว่าเราอยู่เพราะอะไรก่อนเพราะอีกไม่นานแม่งก็ตายห่ากันไปหมดแล้วอะเราต้องมีความสุขก่อนเพราะฉะนั้นจะทำอะไรมีความสุขก่อนครับไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเถอะครับแล้วคุณก็แข่งรถเองคุณแพ้ใครตายอ่ะเมื่อไม่ตายอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นแพ้ อยากชนะก็กลับไปพัฒนารถตัวเองพัฒนาตัวเองใช่แค่นั้นเองจบเริ่มต้นจากการแข่งขันย้อนกลับไปเลยปี 2015 มีการจัดงานแข่ง drag ที่นครชัยศรีผู้จัดเนี่ยพี่กิ๊ก ก็มาโทรมาชวนอะไรเงี้ยเราก็ตอนนั้นก็ ทำรถเซตในโนฮาวตอนนั้นมันไม่มีใครเล่นเลยเพิ่งงานแรกไงแล้วก็นะเริ่มเข้าไปจอยตั้งแต่ตอนนั้นครับ MQQNEYES and FATBOY DESIGN RACING TEAM ครับผมเป็น Authorized Distributor ของ Moon ใช่ไหม ผมก็ดูครับก็เสพว่าเขาเจอเขาเป็นยังไงเราหลงไหลดีกว่าหลงไหลในวัฒนธรรมแบบเนี้ยการที่แบบใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นตัวเองถ่ายทอด ศิลปะ หรือความเป็นตัวเองลงไปในรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยคือมันเราเรียนรู้ครับแล้วก็เราก็มาดูสิ่งที่เราก็ทำได้นี่หว่าแล้วก็กลายเป็นวันหนึ่งไม่รู้ตัวมันกลายเป็นมันถูกกลืนไปหมดเลยครับการ รถแต่งก็แต่งไปครับจะทำรถแข่งมันก็ต้องทำรถแข่งมันจะไม่เหมือนกันเลยครับ ใช่แต่ในที่แฟตบอยครับเราจะเห็นนะว่ามีความคล้ายคลึงกันด้วยว่าเราทำรถแข่งแต่เราต้องสวยด้วย แล้ว30 กว่าแล้วมาเริ่มแข่ง drag มาเริ่มไปเรียน circuit แต่แนะนำว่า ถ้าอยากได้ ก้าวกระโดดไปเนาะเรียน มันมีคอร์สให้เรียนอยู่แล้วครับถามผมมาให้เลือกระหว่าง circuit กับ drag อะผมเลือก drag ผมยังสนุกกับตรงเนี้ย circuit มันต้องพึ่งคนอื่นมาช่วย support ครับแต่อย่าง drag เนี่ยเราพึ่งแค่เมีย ใช่เราพึ่งแค่เมียแค่นั้นเลยเราไม่ต้องพึ่งสปอนเซอร์หลักคือเมียครับ <laughs> นั่งดูแต่ทีวี ใช่ไหมครับเราอ้าวนั่งดู YouTube เฮ้ยเขามีการแข่งขันเลยแต่เรายังไม่เคยออกมาเลยมาดูก่อนก็ได้ยังไม่ต้องมาแข่งหรอกดูก่อนชอบก็ลองปรึกษาได้ครับ Fatboy Design ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเพราะเราอยู่กันแบบพี่น้องแนะนำได้หมดครับไม่มีค่าใช้จ่าย